ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to by Bai Buriram is come here again and um, pick up the bean again นะคะเพื่อนพามาเก็บผักอีกแล้วนะคะเพื่อนนี่เนาะนี่เนาะ ถั่วนะคะเพื่อนนี่เนาะ ถั่วนะคะเพื่อน เดี๋ยวพี่ไปจะมาพามาเก็บถั่วนะคะเพื่อนเนาะอันนี้อยู่ที่แมนเชสนะคะเพื่อนอ่า พอพอดีอ่าสามีพี่ใบแมมอ่า member อยู่ที่นี่เนาะเพื่อนก็เลยได้มาเก็บผักฟรีนะคะเพื่อน เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ นี่เนาะเพื่อนๆนี่เนาะพี่ใบอ่ะพามาดูนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ เอ่อ ถั่ว ถั่วแขกนะเพื่อนนี่เนาะถั่วแขกเนาะสีเหลืองนะคะเพื่อนก็อร่อยเหมือนกันนะคะเพื่อน นี่เนาะ เก็บฟรีได้พี่น้องบ่ได้ บ่ได้ซื้อเด้อนี่ เก็บฟรีนะคะของฟรีก็มีเยอะแยะเนาะเพื่อนบ่ต้องซื้อนะคะ ไม่ต้องปลูกก็ได้กินนะคะเพื่อนเขาให้มาฟรีนะคะ นี่เนาะโอ้ยเยอะเติบอยู่ได้เยอะเยอะนะคะ เนาะเยอะอยู่นะคะ พามาเก็บนะคะมีหลายอย่างนะ นี่นะ เก็บนะคะ ที่นี่น่ะ หน้าพริกก็มาเก็บพริกฟรีนะเพื่อนเนี่ยก็มีพริกนะพี่บายจะเก็บถั่วแล้วก็เก็บพริกนะคะ แล้วก็เก็บมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ต้นกระเทียมนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ตอนนี้เก็บถั่วก่อนนะคะเพื่อนเดี๋ยวให้ดูนะคะ กล้องมันมันตั้งยากนะเพื่อนก็จะให้ดู ถั่วนะคะเพื่อนเนาะอืม เห็นบ่เห็นเพื่อน เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ มันเยอะมันเยอะนะคะ มันเยอะอยู่นะเพื่อนๆ เห็นบ่เห็นบ่นี่ เอาแป้นผัดน้ำมันก็อร่อยนะเพื่อนๆนี่เนาะ วันนี้พี่ปายจะทำสปาเกตตี้นะคะเพื่อน ก็ ใส่ลงไปด้วยนะคะเพื่อนนี่เนาะ ตำส้มตำก็ได้เพื่อนอืม ก็เป็นถั่วนี่แหละค่ะเป็นถั่วแขกเนี่ยค่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนนี่เนาะ ถั่วเหมือนที่บ้านพี่ใบน่ะ แต่ของพี่ใบปลูกเป็นสีเขียวเนาะ ถั่วฝรั่งนะคะไอ้นี่ก็เป็นซูบีนนะคะเพื่อนเนาะก็เป็นผักฝรั่งเนาะอร่อยนะคะเพื่อนกินใบมันนะคะ ต้นนี้ต้นอันบล็อกโคลี่นั่นเพื่อน นี่เนาะเห็นเขาปิดไว้เห็นปะ นี่นะบล็อกโคลี่นะคะ ฝรั่งเขาก็จะเรียกบล็อกโคไลนะคะเพื่อน เขาเอาใบปิดปิดไว้เพื่อน มันยังอันไม่โตเต็มที่เนาะเขาปิดไว้นะ เราก็ไม่เอาไอ้นั่นนะบล็อกโคไลนะตัวบล็อกโคลี่พี่ใบก็ไม่เอาเนาะ ให้เขากินให้เขาเก็บไว้ให้เขาเราเอาแต่ถั่วนะเพื่อนเขาให้มาเก็บถั่วนะ เราก็จะมาเอาเฉพาะของที่เขาอนุญาตนะคะ นี่เนาะนี่เนาะงามงาม อืมเดี๋ยวพี่ใบจะเก็บก่อนนะคะ นี่เนาะเพื่อนนี่เห็นปะพี่ใบเก็บถั่วได้ถุงหนึ่งเพื่อนครึ่งกับถุงนานเพื่อนอันนี้ถ้าเราซื้อก็หลายเหรียญอยู่นั่นเพื่อนนี้เขาจะมีอ่านถั่วเขียวปนอยู่ด้วยนะคะเพื่อนเออ อ่า ถ้าเราซื้อก็หลายเหรียญอยู่นั่นเพื่อนแต่ว่าเราได้ฟรีนะเราไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อน เดี๋ยวก็จะมาตัดไอ้ต้นกระเทียมนะคะเพื่อนนี่เนาะ ตัดเอานะคะเพื่อนให้มันแตกนะคะเพื่อนนี่เนาะต้นกระเทียมเราชอบกินต้นกระเทียมนะคะเพื่อนนี่อ่าใส่พริกทงพริกไทยก็อร่อยนะคะเออพริกไทยพะนะ ผัดไทยนะคะเพื่อนๆอ่าเนาะเดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะนี่มีดพี่พายเนาะ เนี่ยเวลาพี่พายจะกินพี่พายก็มาเอาที่นี่เพื่อนคือไม่ได้ซื้อนะ ต้นนี้เนี่ยน่ะ เพื่อนอุ้ยชอบกินกับอัน ส้มตำเพื่อน ไม่เอาเยอะนั่นเพื่อนเอาแค่นี้พอ เอาอีกต้น พอแล้วพี่น้องนะคะแค่นี้ <laughs> เอาเกือบพอขั้นสมเลยนะคะ เยอะเกินนะคะเพื่อนแบ่งไว้ให้คนอื่นเขากินด้วยนะคะเพื่อนนี้ต้นหอมก็มีเนาะแต่พี่ใบไม่เอานะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะมาเก็บอย่างอื่นต่อไปนะคะ นี่ก็อีกถั่วหนึ่งนั่นเพื่อนเออนี่นะ ถั่วหนึ่งนะคะนี่เป็นถั่วแขกนั่นเพื่อนเออ เด็ดไปเพื่อนเอาไว้ตาตำส้มนะคะนี่เนาะ มันอันแก่แล้วต้นอันนี้นะนี่เนาะ เอาไปตำส้มตำนะคะเพื่อนมะเขือเทศก็มีนะคะ นี่มันแก่แล้วนี่ใกล้จะสุกแล้ว ถั่วแก่แบบเนี้ยตำอร่อยเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเพื่อน ดินเขาดีเพื่อนปลูกอะไรก็งามนะ มาเก็บ ผักที่เนี่ยกินเรื่อยเพื่อน ผักของฟรีนะเพื่อนๆพี่ไปนะ เป็นคนโชคดีเพื่อนเป็นคนโชคดีนะ พี่ใบนะ มีแต่คนน่ะ ให้ความอุปการะเพื่อน มีแต่คนให้กินฟรีเพื่อนไม่ต้องซื้อนะ เออไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อนะ <laughs> เขาเรียกว่าไม่ใช่คนไม่มีเงินซื้อนะเราก็ไม่ถึงกับไม่มีเงินซื้อเพื่อนแต่ว่าเขาใจดีให้เราเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวนนว่ามะเขือเทศเพื่อนพี่ไปก็จะเก็บมะเขือเทศด้วยนะคะ นี่เนาะมะเขือเทศเนาะเพื่อนนี่เนาะ มะเขือนี่มะเขือแบบเนี้ยตำส้มตำเนี่ยเห็นปะ เนาะมะเขือนี่เต็มเลยเพื่อนเก็บไปนะคะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินหรอกเขาปลูกไปอย่างนั้นแหละ พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวเก็บมะเขือนะคะเพื่อนความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ Bai Buriram ผู้สาวขาเลาะนะคะ หาแต่แนวหาแต่แนวนะเพื่อนๆ เก็บมะเขือแล้วก็จะไปเก็บพริกต่อนะคะ นี่นะ นี่ให้ดูให้ดูพี่น้อง ลูกสาวพี่ใบก็มาด้วยนะวันนี้แกร้อนแล้วนะ นี่น้องเพื่อนนี่เนาะ คุณนะคุณนะ สองคนคุณนะไปแล้วนะคะพากันเดินนะคะ มากับพ่อเขานะ นี่เนาะ นี่ก็เป็นผัก ผักอะไรเนาะนี่น่าจะเป็นอ่า อะไรเนี่ยแครอทนั่นเพื่อนต้นแครอทที่ไอ้รากยาวๆนั่นเพื่อนเออ นี่เนาะก็ได้แค่นี้เดี๋ยวก็ไปเก็บพริกต่อนะคะเพื่อน เพื่อนเราก็มาเก็บพริกต่อนะคะเพื่อนนี่เนาะพริก นี่ พริกต้นนี้อันสองปีแล้วเพื่อน แก่มากนะต้นนี้สองปีกว่าแล้วเพื่อนก็ยังดกเหมือนเดิมนะปีที่ ปีที่แล้วพี่ปายมาเก็บเยอะมากนะเพื่อนอืม นี่เนาะ ตั้งกล้องยังไงดีเนาะนะคะ ที่พี่ปายมีอยู่ตรงนี้นะคะ หลายสิบเหรียญนั่นเพื่อนถ้าเราซื้อเขากินนั่นเพื่อนเออจริง หลายสิบเหรียญนั่นเนี่ย แต่เนี่ยพี่ใบไม่ต้องซื้อนะของพวกนี้พี่ใบกินฟรีนั่นเพื่อนไม่ต้องซื้อนั่นเพื่อนถึงหลายสิบเหรียญนะ ไม่ใช่เฉพาะที่ตรงนี้นะที่พี่ใบได้กินฟรีเพื่อนเอ่อ เพื่อนคนไทยอีกนะไปบ้านไหนก็ได้กินฟรีเพื่อน เป็นคนโชคดีนะเออ คือเรา ซื้อบางอย่างกินเองเพื่อนไม่ได้ซื้อทุกอย่างเนาะอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวใครไม่เข้าใจหาว่า Bai Buriram อยู่ที่นี่อดอดอยากอยากๆโน่นเพื่อน ไปกินในของฟรีมันไม่ใช่นะคะเพื่อน เขาให้เรากินเองนะเพื่อนเขามีเยอะนะคะเพื่อนเขาก็แจกนะคะเพื่อนบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ไม่มีเงินซื้อนะคะ <laughs> วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอของพี่ปายยังไงนะคะ เห็นว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ Lifestyle by Bai Buriram this is my lifestyle. I can pick up something from the friend garden and for free you know for for free. I don't have to buy the something stuff like this. They share. <laughs> เพื่อนๆเขาไม่บางของบางอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะเพื่อนทุกอย่างที่นี่นะคะ เขาแฟร์เขาแชร์ ให้กินแบ่งแบ่งปันกันได้เพื่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่ใบต้องไปก่อนนะคะ ไม่ยังไม่ไปไหนนะคะ จะเก็บพริกต่อนะคะเพื่อน แล้วก็ อยากให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้สู้ๆเด้อพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเก็บพริกต่อนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย